เช็คด่วน คุณกำลังจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วหรือยัง อาการที่หนึ่งนะคะ ปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ ส่วนมากนะคะ จะปวดสะโพกแล้วร้าวไปที่บริเวณก้นหรือว่าต้นขาด้านหลังนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะมีอาการเวลาที่เรานั่งนานๆ หรือว่ายืนนานๆนั่นเองค่ะ สองนะคะ มีอาการอ่อนแรงบริเวณขานะคะ วิธีเช็คนะคะก็คือกระดกข้อเท้าขึ้นนะคะ แล้วก็กระดกนิ้วโป้งเท้าขึ้นนะคะ เทียบกับอีกข้างหนึ่งที่ปกตินะคะ ถ้ารู้สึกว่าข้างที่เป็นนั้นรู้สึกอ่อนแรงมากกว่าให้รีบพบแพทย์ด่วนเลยค่ะ สามนะคะ เวลาไอจาม หรือว่ากระแอมนะคะ มีอาการปวดสะโพกค่ะ ถ้าเกิดว่ามีอาการปวดสะโพกขณะไอจามนะคะ แสดงว่าหมอนรองกระดูกนะคะ มีอาการเคลื่อนหรือปลิ้นนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คืออาการชาที่บริเวณขานะคะ วิธีเช็คนะคะก็คือการใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้นะคะที่มีลักษณะเป็นแหลมๆนะคะ จิ้มไปบริเวณที่รู้สึกชาค่ะ เทียบกับอีกข้างหนึ่งที่ปกตินะคะ หากรู้สึกว่าทั้งสองข้างนะคะ มีความต่างกันนะคะ ควรจะเข้าไปปรึกษาแพทย์ทันทีเลยค่ะ ใครนะคะที่มีอาการเหล่านี้นะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ Refreshy Clinic นะคะ ทั้งสองสาขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาอุดรธานีหรือสาขาขอนแก่นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ